ว่าทำไมสมาคมถึงไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ยอดเต็มครั้งเดียวให้กับสมาชิก มีคำถามจากสมาชิกมานะคะ ฌกส.อสม.แจ้งว่าทำไมสมาคมถึงไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ยอดเต็มครั้งเดียวให้กับสมาชิก วันนี้ป้าปอก็มีคำตอบจากสมาคมมาบอกกับทุกท่านนะคะ อันนี้สมาคมเคยแจ้งไปแล้วตั้งแต่สิงหาคม 2566 นะคะ แล้วก็จะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากมีคำถามกันบ่อยมาก ทำไมสมาคมถึงไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ยอดเต็มครั้งเดียว เหตุผลก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือสมาคมไม่ได้หักเงินสงเคราะห์ไว้เหมือนสมาคมอื่นๆทั่วไป แต่จะทำการหักเงินเมื่อทราบยอดจำนวนผู้เสียชีวิตที่ส่งเอกสารครบ แล้วก็ต้องจ่ายเงินในเดือนนั้น และจ่ายสมาชิกตามเงินที่หักได้ มันก็เลยไม่ครบนะคะ เหตุผลที่ 2 ก็คือ มีสมาชิกที่หักไม่ได้ในแต่ละเดือนจำนวนหลายหมื่นคนเลยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ก็หักไม่ได้ 80,000 กว่าคนเลยนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเงินในบัญชีไม่พอหัก บัญชีมีปัญหา ซึ่งสมาคมก็จะติดตามหักเงินยอดนี้อีก 3 เดือน หักได้เท่าไหร่ก็จะจ่ายครั้งที่ 2 นะคะ สมาคมก็เลยแจ้งว่าจะจ่ายครั้งที่ 2 ภายใน 90 วัน นั่นก็คือ 3 เดือนค่ะ เหตุผลที่ 3 ก็คือ ถ้ายังหักไม่ได้อีก สมาคมก็จะติดตามหักไปจนกว่าคนที่หักไม่ได้จะถูกคัดชื่อออกจากสมาชิก เงินที่จ่ายเป็นครั้งที่ 3 แล้วก็มีบางส่วนที่ถูกคัดชื่อออกแล้ว มีบางส่วนที่ลาออก เงินก็จะเหลือน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สมาคมทำไมถึงไม่จ่ายครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เก็บเงินสำรองไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าสำรองไว้ล่วงหน้าไม่รู้จะสำรองเท่าไหร่ เพราะว่ายอดสมาชิกที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากัน แต่ถ้าจะหักเงินของสมาชิกมากองไว้เลย สมาคมก็ไม่ได้ตั้งข้อบังคับให้หักเงินล่วงหน้าไว้แบบนั้นนะคะ ดังนั้นก็ยังคงจะเป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยไปค่ะ สมาคมก็ชี้แจงมาประมาณนี้นะคะ ป้าปอก็นำข่าวมาบอกแก่ทุกท่านให้เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.